นิเวศทองกำเนิดนะครับผมชื่อเล่นอาร์มนะครับ ก็อยู่ที่ร้านเจี๊ยบเก้าแปดหนึ่งกุ้งสดปลาเป็น
เจี๊ยบเก้าแปดหนึ่งครับ
ครับผม
ครับ ขอเรียกชื่อเล่นนะครับคุณอาร์มครับผมผมจะสอบถามนิดนึงว่าร้านนี้ทำไมถึงชื่อเจี๊ยบนะครับ
ได้ครับ คือเจี๊ยบเนี่ยเป็นชื่อเพื่อน
ครับ
แต่ถ้าเราตั้งว่าเจี๊ยบกุ้งสดปลาเป็นเนี่ย มันจะเป็นการซ้ำกับที่อื่น
ครับ อืม
ครับ
เราก็เลยเอาเลขเก้าเลขแปดเลขหนึ่งมาใส่
ครับ
อืม
ซึ่งแต่ละตัวเลขที่เรามาใส่เนี่ยมันมีความหมาย
ครับ
คือตัวเก้าเนี่ยก็คือก้าวหน้าก้าวต่อไปก้าวไม่หยุด
ก้าวต่อไป อืม
ตัวเลขแปดก็คือสัญลักษณ์ infinity ก็คือไม่มีวันหมด
โอ้ ว้าว
ส่วนหนึ่งก็คือที่หนึ่งที่เดียวสาขาเดียวไม่มีสาขาอื่น
อืม อื้อฮือยอดเยี่ยมมากครับ
ใช่ มามาเป็นคำว่าเจี๊ยบเก้าแปดหนึ่งกุ้งสดปลาเป็น
ครับ เก้าแปดหนึ่ง ครับ แฟนแฟนเพจอะไรทั้งหลายเนี่ยเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก เพราะว่าอาหารเนี่ยสดใหม่ใช่ไหมฮะ แล้วก็รสชาติอร่อยมากเลย ทีเนี้ยผมก็เลยเห็นคนทั่วไปเขาบอกว่ามันอร่อยจน signature ของร้านนะมันเยอะมากเลยอ่ะ ถ้าพูดวันนี้ก็คงจะไม่หมดนะ มันหลายอย่าง
ใช่ครับ
อยากจะให้คุณอาร์มแนะนำ signature สัก สามสี่ อย่างก็พอนะ เพราะว่าไม่งั้นวันนี้เนี่ยเทปทั้งรายการไม่พอพูดแน่นะพี่เกียง ก็เอาที่แนะนำที่ใครมาที่นี่ ถ้ามาถึงบอกว่ามาเจี๊ยบเก้าแปดหนึ่งต้องทาน ถ้าไม่ทานถือว่ามาไม่ถึงนะครับ
นี้ครับตัวนี้ก็คือไข่นมสาว
ตัวนี้ ครับ ไข่นมสาว เพิ่งเคยได้ยินนะ
ใช่
มันคือ
เพราะว่าคือมันก็คือถ้าถ้าเป็นพูดภาษาชาวบ้านมันคือไข่ตุ๋น
ครับ ครับ ไข่ตุ๋น
แต่ว่าของเราเนี่ยมันจะที่เราตั้งว่าไข่นมสาวเพราะว่าเนื้อเนื้อตัวไข่เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับพุดดิ้ง
ครับ ครับ โอ้ เยี่ยมเลย
คือมันจะไม่ฟูจนเกินไปแล้วมันก็จะไม่แข็ง
มันจะ อ๋อ
นึกออกไหมฮะ
นะครับมันจะไม่เหมือนไข่ตุ๋นนะนะ
มันก็จะแบบ
ไข่ตุ๋นมันจะแข็งๆ
อ่ามันจะ เหมือนวุ้นน่ะพี่มันแบบเยลลี่อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ เหมือนวุ้นพุดดิ้ง เหมือนพุดดิ้งอืม
ได้สูตรมาไงครับเนี่ย
อันนี้สูตรของที่ร้านเอง
อื
ที่ร้านเอง
ใช่ครับ
ม
ก็คือคิดคิดกันขึ้นมาเนี่ยแหละ
ครับ เขาจะมาผสม
ใช่
แล้วหม้อไฟเนี่ยครับ
หม้อไฟนี้ตัวนี้จะเป็นต้มยำปลานิล
อืม
อันนี้ก็เป็น signature อีกอย่างหนึ่งคือต้มยำน้ำใส
ครับ
ของเรานี่ปลาไซโลร้อยแปดสิบบาท
ครับ ว้าว
หนึ่งหม้อไฟ
แล้วจะได้กำไรเหรอ
คือเรามีแหล่งวัตถุดิบที่ว่าเขาเรียกว่าแหล่งวัตถุดิบ
อ๋อ เราไปถึงที่เลย
เราเป็นรับจากผู้ผลิตโดยตรงไม่ค่อยผ่านพ่อค้าคนคนกลาง
ครับ อ๋อไม่ผ่านกฎกลางเจ็ดสิบบาท
นี่อะไรครับที่ที่ที่
อ๋อตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ก็จะเป็นสาวเผ็ดร้อน
ครับ
เป็นไงฮะคือ
น่าจะเผ็ดแน่ๆเลยดูแล้ว
วัตถุดิบมันหลักๆเนี่ยคือ
ครับ
กบ
ครับอ๋อ
ครบ ว้าว
ซึ่งอันเนี้ยที่ที่เราเปิดเมนูนี้มาเนี่ย
ครับ
สำหรับสายเอ่อดื่ม
จะดื่ม
มันจะเป็นโซนแบบเขาเรียกอะไรนะ
ตื่นเลย
ครับ
กับแก้มกินกินแบบเรื่อยๆกินแบบชิลๆแต่รับประกันว่ารสเนี่ยเหมือนชื่อแน่นอนคือเผ็ดและร้อน
กับแก้ม เรื่อยๆอืม
แล้วกบสดไหมฮะ
รับประกันว่าสดครับทุกอย่างของร้านเราเนี่ยเรารับประกันเลยว่าวัตถุดิบหลัก
ของร้าน ครับ
ปลากุ้ง กบ
บอกได้ว่าชอบชอบร้านนี้มากเลยเมื่อกี้พอดีผมไปแอบเห็นนะครับก็มีลูกค้ามาเนี้ยบอกคุณอาร์มเลยว่าอยากได้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แล้วถ้าพฤติกรรมแบบนี้แบบลูกค้าทำได้ทุกคนไหมแบบแบบไปดูปลาแล้วชี้แบบเอาสดๆได้หมดเลยใช่ไหม
ได้ครับ ได้คือพี่ไปชี้หน้าเบาะได้เลยถ้าถ้าลูกค้าไม่มั่นใจเรื่องของความสดลูกค้าชี้เลยว่า
ประกันความสดจริงๆเลย ครับ ใช่ผมเห็นแบบเออชี้ตัวเลย
อยากได้ปลาตัวนี้
ชอบชอบหน้าไหนก็
อ่ะ ใช่ใช่
เนี่ยชอบตัวนี้เลย
กะ
ว้าวเห็นไหม
ถูกทางกับตัวนี้เดี๋ยว
<laughs> สั่งได้เลย
ใช่
ให้น้อง
นะอ่ะ
ผมชอบเลย
ช้อนหน้าเบาะให้เลย
ว้าว
อันนี้เราเลยรับประกันเรื่องความสดใช่
รับประกันความสดใช่ เลยรับประกันได้เลยว่าสดจริง
แล้วมีเพิ่มเพิ่มเงินไหมไม่มี
ไม่มีครับราคาตามเมนูเลยครับ
อ๋อ
ครับ
จิ้มอะไรพวกนี้แหละครับ
อ๋อน้ำจิ้มก็ตัวนี้ก็เป็นสูตรของทางร้านเหมือนกัน
สูตรทางร้าน
รับประกันทุกถุงทุก
ครับ
ถ้วยทุกขวด
ทุกถ้วย
มะนาวสดทุกลูก
ครับ
ไม่เคยใช้
ครับ
มะนาวขวด
ไม่ใช้มะนาวขวดนะฮะ
โอ้เยี่ยมเลย
ไม่ใช้ผงมะนาว
อ๋อ
สามารถไปดูเปลือกมะนาวทางร้านก็ได้เพราะเรา
อืมเพราะว่ามันมะนาวสดก็จะเพิ่ม
เราเราคั้นวันต่อวันพี่
อืมเพราะว่าก็จะเพิ่มทุนในการผลิตด้วยนะอืมแล้วลูกค้า
ใช่แต่ว่ามีลูกค้าเคยถามมาว่าอยู่ได้ยังไงเพราะว่า
อ่าใช่ใช่
คือหนึ่งถ้าพี่กินน้ำจิ้มเนี่ย
ครับ
ผมรับกันว่าพี่เนี่ยน่าจะรู้ได้ว่ามันเป็นมะนาวสด
ใช่ใช่จะสัมผัสได้ครับ
ลูกค้าเราส่วนใหญ่เนี่ยจะติดเรื่องน้ำจิ้ม
ครับ
พอเขาไปกินที่อื่นมาเนี่ยอย่างอย่างช่วงประมาณหน้าร้อนเนอะ
ครับ
หน้าร้อนนี้มะนาวแพง
ใช่ครับมะนาวราคาสูงมาก
คนก็จะบอกว่า อุ้ย
อยู่ได้ยังไงเออผสมอะไรเงี้ย
ผสมดีกว่า ผมเคยซื้อเนี่ยล่าสุดมะนาวเนี่ยถุงหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ
ยี่เอ่อถุงหนึ่งมันยี่สิบโล
ยี่สิบโล
สองพันสอง
ใช่ใช่ราคาสูงมาก
เราก็คั้นเหมือนกัน
ครับ
ไม่มีไม่มีผสม
คั้นคั้นคั้นเองเลยนะฮะ
อืม
ใช่ครับ
อืม
คือ
อยากให้
ไม่มีการผสมแน่นอนแล้วมะนาวเนี่ยน้ำจิ้มเราอะทำวันต่อวันถ้าเป็นแฟนเพจของทางรายการนะครับเข้ามาให้แจ้งน้องเด็กเสิร์ฟไปเลยว่า
อืม ครับ ครับ ครับ
มาจากรายการ
เที่ยวฟินกินทั่วไทย
เที่ยวฟินกินทั่วไทยเนี่ย
ครับ
ผมให้ส่วนลดเลยสำหรับค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ว้าวขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
ได้ครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณทางผู้ชมด้วยครับ
ก็คือให้ทาง เอฟ ซี แฟนเพจเนี่ย
ครับ
แจ้งกับเด็กเสิร์ฟไปเลยว่า
ครับ
เนี่ยผมดูรายการเที่ยวฟินกินทั่วไทยมาผมก็เลยมาตามรอยรีวิวดู
ว้าว
ผมให้ส่วนลดสำหรับค่าอาหารเลย สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
ส่วนทางร้านเนี่ยเดือนนี้เรามีโปรโมชั่นคือ
ครับ
สิบสอง สิงหานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบ
แม่
วันแม่แห่งชาติ เรามีส่วนลดให้สำหรับลูกค้าที่พาคุณแม่มาทานเนี่ย
ครับ
สิบสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าอาหารพร้อมกับ พวงมาลัยหนึ่งพวงมาลัยดอกมะลิหนึ่งโต๊ะต่อหนึ่งพวง
เยี่ยมมากครับขนลุกเลย
ใช่อันนี้ก็จะเป็นช่วงโปรโมชั่นของเดือนสิงหา
ช่วง ช่วงเดือนสิงหานะครับ
ช่วงหนึ่งหาครับ
ใช่ครับ